วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว ขนม Bear House นะคะ ขอบคุณนะตูนมากเลยนะคะที่ให้ แล้วก็จะมารีวิวกันเลย อันนี้แอบแกะไปนิดนึงนะคะ เออ เอามาแป๊บนึงแป๊บนึง เออติด
อันนี้ถุงผ้าเย็นเฉยๆ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผ้าเย็นเฉยๆมา
เราจะมาลองแกะกันนะคะอุ้ย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ เป็นเค้กชั้นนะคะ เราก็จะมาแกะกันเลยค่ะ ว้าว my god เออค่อยๆแกะเดี๋ยวหก นี่ โอ้ my god นี่
อืมแกะเองได้แล้วเหรอจะไปเอามีดอ่ะ อือหือแกะเองได้เลย
แป๊บนึงอันนี้คือ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถ้วยออกมาก่อนลูก
เอาถ้วยออกมาก่อนนะคะ แล้วก็มีช้อนด้วย
อืม
อันนี้คือซอสอะไรเราก็จะมาแอบดูนะคะ
เอาให้ราดเขาให้ราดเอาเอานี่ออก
อุ้ยโอ้ my god ซอสสตรอเบอรี่
ซอสสตรอ เบอรี่ว้ายล่วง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 อืม เอาเอาเอาแผ่นเอาแผ่นนี้ออก
ไม่เอาแผ่นนี้ออกก่อน ว้าย
เครปเครป หนูทำดีๆ
อุ้ยเป็นเค้กชั้นอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่โรยหน้าใช่ไหม
อยากลองชิมอ่ะ
มันคืออัลมอนด์ป่น อ่ะ
นี่แกะมาแล้ว โอ้โห อืม เอามาปล่อยมา แม่เอามาโรยมานิดนึงได้ไหม
หืม
อยากรู้ว่ากินกับสตรอเบอรี่อร่อยหรือเปล่า อยากลองนะคะ
<laughs>
ก้อนใหญ่ไปไหม แล้วก็อย่างนี้เลย
ชิม อ่ะสตรอเบอรี่ราด
มันได้
ได้เหรอเอาสตรอเบอรี่ราดก่อนลูก
แล้วก็จะเอามาเอาสตรอเบอรี่ราดนะคะหนึ่งสองสาม โอ้ย ใส่ให้หมดเลย
อืมเอาวางดีๆ
มันน่าอร่อยจัง นี่ แล้วก็จะโรยอันนี้ด้วยนะคะ โรยเลย กุตุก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  โอ้ เอาใส่ให้หมดเลยไหม
อืม
ใส่หมดเลย
อือหือฉ่ำมากนิชา
ทุกคน นี่เราจะมาใช้
ตัดเลยลูก
จะมาลองแกะ
อือหือ
นี่ อืม
เป็นไงคะ
แอบกินซอสสตรอเบอรี่ไป หืม
เป็นไง
ซอสสตรอเบอรี่กับถั่วคือเข้ากันมากทุกคน แล้วก็ เนื้อเค้กมีความนุ่ม อ่ะ ลองชิม โอ้โห กิน กินนี่หกเหมือนเด็กเลย
อืม อร่อยมาก
ตัวชอบกินแอลมอนด์กับ
อืม
ไอเนี่ย
มันไม่ใช่อัลมอนด์หรอมันเป็นคล้ายๆ crumble crumble
นี่
อืมเป็น crumble
เราก็จะมาลองชิมไอ้ผงผมกับ
อืม
ซอสสตรอเบอรี่คลุกกันนะคะ
อืม
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ กินเลยลูกกินให้หมดเลย หนูมันจะเละลูก
<laughs> โอเค โอ้หก
อืมอืม
หืม
เป็นไง
ไม่มีเนื้อเค้กเลย มีแต่ครีม
ชิมมั้ง
อืมอร่อยมากทุกคน
อืม อร่อยมากจริง
ถ้าใครรู้ยี่ห้อนี้มา
ๆอืม อร่อยมากเลยใช่ไหม
บอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวว่ามีครีมน้อย ชั้นๆอย่างนี้คือครีมหมดเลยนะเนี่ย
อืม ต้องบอกนะตูน
ไม่มีเค้กเลยนะเนี่ย
ต้องขอบคุณนะตูนนะ นะตูนซื้อมาฝากณิชาเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
ตอนไหนอะ
เนี่ยเขาฝากแม่มาให้ณิชา
นี่ ชิ้นใหญ่จังแม่กัดตรงนี้นะ
อืม
กัดกัด
เอ้า
ชิ้นใหญ่ไหม
อืมเดี๋ยว
พ่อเอาไหม
พ่อชิมหน่อย
เป็นไง เออ
ขนมรสเด็ก
แดง
อร่อยมาก
อร่อย
หนูชอบส้มที่สุด
กินให้ กินให้เรียบร้อย
ในบรรดาเค้กอะ
อืม
หนูชอบรสส้มที่สุด
อืม อย่าทำเละ กินดีๆลูก
อืม อร่อย ยังเป็นเนื้อเค้กอยู่แต่ว่ามันละลายไปครีมหมดแล้ว อร่อยมากทุกคน สีแดงเต็มเลย
ก่อนจากกันไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ใครคะ
น้ำตูน
นาตูน ซื้อขนมอร่อยมาฝากณิชาใช่ไหมคะ อืม อืมหมด ไป
เอาสตรอเบอรี่ไปอีก ใส่ไปเยอะๆเลยหนูชอบสตรอเบอรี่
อืม
คำสุดท้ายก่อนปิดคลิป
อืม
อร่อยอะอร่อย
อืม
พอละ
อืม
อิ่มมาก
อิ่มมากได้ดีด้วยช่วยเรียบร้อย
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะตูนค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะค่ะ